คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะคะที่ดาราจะทำอาชีพ2อาชีพ3อาชีพ4 อาชีพ5
อืม ค่ะ
6 7
พอแล
เออ
โอ้ขอบคุณ
้ว
หมายถึงว่าอาชีพเสริมเยอะๆ
มาก
ค่ะ
เยอะๆทำไมก็เราทำได้ก็ทำไปเลยค่ะและถ้าเกิดเป็นสายมูด้วยแล้วก็เอาธุรกิจมารวมกับสายมูว้าวความปังเกิดขึ้นแน่นอน
เออ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้นะคะมีใครบ้างเราได้รวบรวมมาให้แล้วนะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บ
อืม
แล้วก็เป็นดาราเป็นคนในวงการที่มาทำธุรกิจบวกกับสายมูด้วยจะมีใครบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
โอ้
สมัยเนี้ยคนจะปังคนจะดังมุ่งเรื่องดวงอย่างเดียวคงไม่ไหวไม่แปลกที่จะเห็นดารามากมายหลายคนเติมโชคเสริมบารมีพาเหรดมูเตลูกันยกวงการโดยเฉพาะสินค้างานธุรกิจเนี่ยโอ้โหโห บอกเลยว่าก่อนจะส่งสินค้าต้องลงคาถาหวังรวยกันชุดใหญ่ ขึ้นแท่นเป็น CEO เต็มตัวแล้วสำหรับลูกสาวพญานาคลาล่าขวัญนภาครั้งแรกกับการเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมสายมูฟังไม่ผิดค่ะเพราะกว่าจะมาเป็นธุรกิจน้ำหอมนี้ผ่านกระบวนการมูมาแล้วจริงๆด้วยการนำเอาน้ำหอมไปบูชาไหว้พระและร่วมพิธีกรรมตามสถานที่ต่างๆมาแล้วหลายต่อหลายที่จนเกิดเป็นแบรนด์น้ำหอมสุวรรณมาลีเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จัดเต็มกับพิธีบวงสรวงถวายองค์เทพที่เธอนับถือเพื่อเป็นพุทธบูชาขอพรเอาฤกษ์เอาชัยกับธุรกิจใหม่ที่ตั้งใจสุดชีวิต
ฉะนั้นเมื่อสำเร็จแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะแบบบวงสรวงหรือตอบแทนคุณท่าน อะไรก็ได้เมื่อได้ลั่นสัจจะก็เป็นต้องเป็นไปตามวาจาที่ท่านได้กล่าวไว้ ตั้งแต่พี่ล่าได้ร่ำได้เรียนมาพี่ล่ามีครูบาอาจารย์หนุนนำตลอด ฉะนั้นการที่จะทำอะไรพี่ล่าเชื่อว่า ฟ้าดินมีตาการที่จะให้สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ผ่าน เขาเรียกว่าอะไรผ่านประตูแต่ละช่องออกไปอ่ะต้องบอกกล่าวเทพเทวา ฉะนั้นการบวงสรวงพี่ล่าเชื่อเหลือเกินว่าการบวงสรวงบอกเทพเทวา ซึ่ง ท่านเป็นเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ล่านับถืออะไรอย่างเงี้ยท่านจะช่วยแบบว่า เป็นอีกแรงผลักดันหนึ่ง
แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจจนติดลมบนไปแล้วอย่างกระแตอาร์สยามก็ยังเอาความเชื่อความศรัทธามาต่อยอดธุรกิจเครื่องสำอางกับการเปิดตัวลิปสายมูเสริมพลังความเฮงเติมเสน่ห์เมตตามหานิยมในทุกๆด้านผ่านการทำพิธีสวดปลุกเสกกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนแบบจัดเต็มเรียกว่าผสมผสานศาสตร์ความเชื่อและความงามสู่ผลิตภัณฑ์ได้อย่างลงตัวด้วยการตั้งเป้าทำธุรกิจให้ได้กำไรสูงถึง 1,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะโอ้โหเลิศไม่ไหว
จริงบอกว่ากระแตทำหลายอย่างนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียว ก็จะมีทำธุรกิจเครื่องสำอางแบรนด์ KT Cosmetics แล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วย อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Verslim ของพี่แต่ แล้วก็ยังมีอีก หลายธุรกิจเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเรื่องหมู <laughs> หลายๆคนวันนี้เรียกว่าตัวแม่มารวมตัวกันนะคะ ตัวแม่สายมู เพราะว่าเดี๋ยวนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเฮงด้วย
กล่าวเท
เสียงพิณที่ตั้งใจบรรเลงเพื่อบวงสรวงพญานาคเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจบวกกับพลังแห่งความศรัทธาของนักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชหลังซุ่มปลุกปั้นธุรกิจทั้งอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ความงามหลากหลายชนิดซึ่งในวันเปิดตัวสินค้าเบิ้ลตั้งใจนำเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาวางบนโต๊ะบวงสรวงเพื่อถวายองค์พญานาคอย่างยิ่งใหญ่ตามความเชื่อความผูกพันตั้งแต่สมัยที่ตัวเองบวชเป็นพระ หวังให้องค์ปู่องค์ย่าประทานพรให้ยอดขายทะลุ100 ล้านตามที่หวังเอาไว้ เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยามที่ก็หันมาจับธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเป็นครั้งแรกในชีวิตและด้วยความที่เป็นสายมูตัวยงเธอเลยไม่พลาดที่จะเอาฤกษ์เอาชัยด้วยการทำพิธีบวงสรวงถวายองค์ปู่พญานาคที่นับถือเพื่อให้ท่านรับรู้และประทานความสำเร็จให้ ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ใครได้มากราบไหว้ขอพรก็จะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ตัวเองขอไว้เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มเต๋าภูศิลป์ที่ศรัทธาองค์พญาศรีสัตนคราชได้นำทั้งผลงานเพลงรวมถึงธุรกิจสกินแคร์ที่หนุ่มเต๋าลงทุนและทุ่มสุดตัวนำมาทำพิธีบวงสรวงขอพรรวมถึงร้องเพลงถวายเสียงต่อหน้าองค์พญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลและหวังให้ธุรกิจใหม่ชิ้นนี้เติบโตและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ประกอบกันเนาะอืม
เออทำ นะ ทั้งสองอย่างเลยทำมาหากินด้วยแล้วก็มูเตลูด้วย
ใช่ อ่ะ